ฮัลโหล ขออนุญาตแนะนำตัวครับ ไม่ได้ยิน ขออนุญาตแนะนำตัวครับ ผมชื่อนายกันดองครับ นามสกุลมันยาดอน ชื่อเล่น ไต้ทุน ไอ้ฮักตัวที่สุดในโลกเลยเนอะ ฉันคงอยู่ เสมอ อยู่เพื่อเธอและ เป็น ของเธอ กลิ่นหอมของความรักฉันจะติดตาม พบเธอ เฟย say hello แฟนคลับในเร็วฮัลโหลเฟย ว้าสวัสดีค่ะ เรามาแล้วนะฮะ นี่อยู่ชิโนแอดนินมานฮะ ครั้งที่2แล้วนะครับ สวัสดีครับ เจอเลยครับอู้มี Christmas tree แล้วด้วย ว้า อยู่ไหนครับตอนนี้ คุณอแมนด้าครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่นะครับผมทริปนี้เนี่ยมางานแต่งงานไต้ฝุ่นแต่งงานวันที่ 10 พอดีครับผม แล้วก็เราก็เลยแบบถืออนุญาตมาก่อนเวลานิดนึงนะฮะเพื่อจะมาเที่ยวเชียงใหม่ แล้วก็ครั้งนี้ก็เข้ามาพักที่ชิโนแอดนิมานเหมือนเดิม น้ำอะไรครับ
น้ำกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
โอ้
ว้าว มีกลิ่นไหมจัสมิน
Mm.
จัสมิน ว้าว ไต้ฝุ่นจัดงานเช้าครับ
Okay, other hand.
เป็นงานแต่งงานตอนเช้าที่โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่ง แล้วก็มาทำพิธีกรให้น้องด้วยนะฮะ
Mm.
เลยถือโอกาสนี้มาเที่ยวเชียงใหม่ตอนแรกคิดว่ามันจะเย็นเว้ย
Smells so good.
How many degree you check temperature?
It's supposed to be like 26, but in the evening it's supposed to be 30 in the day.
Now, right now it's 30.
Yes, 30 in the day and 26-ish morning and evening.
เราคาดหวังจะมาเจออากาศเย็นหน่อยนะครับเพราะอาทิตย์ที่แล้วที่กรุงเทพแบบมันเย็นตอนเช้าเชียงใหม่ก็ต้องน่าเย็นใช่ไหม
Mm.
Oh, it's so hot.
ขอให้มันเย็นแล้วกัน
<laughs>
อร่อยไหมหวานนิดนึง
Try this one.
Okay. No, you're not supposed to bite this one. It's a straw, Freya. You don't eat this <laughs> one. It's a straw. You do like this. Look, see?
You drink with this one. Okay. <laughs>
เย็นไหมลูก น้ำเย็นไหม
Cold?
อยากว่ายน้ำแล้วดิ ตอนนี้กำลังได้ไอเดียว่าผมจะหาโรงเรียนสอนว่ายน้ำที่แบบเรียนตัวต่อตัวให้เฟยาครับ เพราะว่าเฟยาชอบว่ายน้ำใช่ไหมหนูชอบว่ายน้ำใช่ ไหมลูกใช่ไหม
Oh, look! Look, Freya! Wow!
ว้าว มาแล้วสปาเกตตี้เซต
Mommy!
afternoon tea นะครับ มีขนมไทย มีตะโก้ มีสโคนปอเปี๊ยะมาห่อ อร่อยไหม อันนี้เขาเรียกว่าอะไร How to call that?
Madeline?
Mandarin Mandarin อร่อยไหม
อืม อร่อยมาก
It's not dry. Perfect ใช่ไหม
Yeah.
สาวน้อยคนนี้ก็กินแมนดารินเหมือนกัน เอ๊ะแมนดาริน No.
Madeline.
Mandarin ยำยำยำไหมยำยำไหม ห้องเรียบร้อยแล้ว Go straight and lift อยู่ขวามือ อันนี้ห้องเรานะฮะ มาดูกันดีกว่าเป็นยังไง Go. อู้ว้าว ว้าว แอร์เย็นมากเลย ว้าว มี fruit ด้วย มี banana ด้วย
Someone's here?
No.
If someone is there?
No one there. ว้าวเฟยามีเตียงให้หนูด้วย มีเตียงทำเตียงให้หนูด้วย มาที่วันนิมมานนะครับผม ช่วงนี้ไฟก็จะเยอะๆหน่อย กินข้าวเย็นกันนะฮะ คนแอบเยอะนะทุกคน แต่อากาศยังไม่หนาวเท่าไหร่เลยอะคือตรงนี้แบบดีมากเลยทุกคน พอเป็นช่วงเทศกาลแล้วอะเอาอีกละเฟรยะ มาอีกละ เฟรยะ นิสัย พอเป็นช่วงเทศกาลแล้วก็จะมีฟงมีไฟเต็มไปหมดเลย อะไร เอาอะไร ไหน
It's mine. Yeah, it's mine.
พังหมดแล้วพังหมด
Hey, it's mine.
พังหมดแล้ว สลัดทูน่าแล้วก็cold cut นะฮะ มันฝรั่งอบ แล้วก็สเต็กคอหมูครับ กินยังไงหมดก่อน Good morning หิวใช่ไหม เดี๋ยวไปกินข้างล่างไหม ไปกิน breakfast ไหมลูก เดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากันครับข้างล่าง เมนูอาหารเช้าครับ ชุดอาหารเหนือฮะ มีฮังเล มีอะไรอะปลาผัก แล้วก็ ข้าวนึ่งอะเจ้า อันนี้ของลูก ข้าวมาแล้วลูก เฟยามานี่ โอ้ Baby Shark ทั้งวันอะ ต้นน้ำปลาเผา Be careful เรากำลังจะไปม่อนแจ่มแล้วกลางทางมันจะมีแบบคาเฟ่เอาขาแบบจุ่มน้ำอะไรอย่างนี้ ซิดดาวเหรอ เราไม่อยู่นานลูก เราแวะลงมาเดินเล่นนิดเดียว วิวดีนะเนี่ย รู้สึกว่าอยู่แถวแม่สา แถวนี้แถวแม่สาอะไรสักอย่างครับ กลางทางที่จะไปม่อนแจ่ม มีคาเฟ่ชื่อว่า River Rock เด้ง สะพานมันยวบได้ทุกคน เขาบอกว่าอย่าข้ามเกิน5คนถึงว่าดิ เพราะสะพานมันยวบได้ อร่อยไหม มากินไอศครีมที่แม่ริมนะ <laughs> พันนี้อร่อยมาก เป็นพัน80รูปหัวใจนะฮะ กล่องนี้100 เดียว เรามาถึงสวนสตรอเบอรี่ด้วยนะฮะ ใกล้ๆ ทุกคนฮะ ตอนนี้จะมาทานข้าวเที่ยงที่สวนพูนอินนะครับ อยู่ตรงแม่ริมนี่แหละ ทางเข้ามาคือโหดมาก คิดว่าหลงทางแล้วเข้ามามีร้านอาหารอยู่ตรงนี้เป็นมิชลินไกด์ฮะ คือคุณแดนนี่เนี่ยเขาแนะนำว่าเฮ้ยพี่มากินร้านนี้ดีกว่า
เป็นร้านอาหาร ย้ายมาจากภาคกลางค่ะย้ายมาจากกรุงเทพนั่นแหละสามีเป็นนักเขียน
อ๋อ อ๋อ
วงสวรรค์นะแต่
นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมาสัก13 ปีแล้วค่ะ
13 ปีละ
ประมาณ13 ปีไป
นี่ต้องคนรู้จักจริงๆนะเนี่ยถึงจะมาถูก
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
เมื่อกี้ผมคิดว่าผมหลงนั่นนะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ลองดูเดี๋ยวลองทานดูนะครับ
ค่ะค่ะ
อินฟูท่านหนึ่ง
อินฟูนี่คนนี้นะฮะแนะนำมาฮะ แนะนำมานะฮะ ถ้าไม่งั้นผมก็คงไม่รู้จัก ตอนแรกคิดว่าหลง
อันนี้พวก
เออ
คุณคุยกันโดยมีกล้องกันแบบ
กล้องฮะ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายพี่นิดนึง
นี่คุณแม่เขาให้เห็นไหม คุณโอ้โหไม่บอกผมเลยว่ามันอยู่อย่างนี้
อันนี้คือเวลาคุยกันนี่คือต้องใช้กล้องแบบนี้ใช่ไหม
คือเอาจริงๆผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเดินทางลำบากขนาดนี้ไม่รู้
ใช่เป็นอินฟูเป็นอินฟู เอาคุณไม่รู้เหรอ แล้วคุณไป
อันนี้คือมาตามโบยมาตามโบย
ชอบอ่ะพี่วายยกกล้องขึ้นมาใหม่ดิเป็น influ เป็น influ
เป็นอินฟูท่านหนึ่ง คุณก็ไม่เคยมา
แล้วพี่ได้ยกกล้องด้วย ยกกล้องคุยกันแบบเมื่อกี้
คือยกกล้องคุยกันแบบเมื่อกี้
แล้วคุณก็ไม่รู้เหรอครับว่าเขามาอยู่ในสวนขนาดนี้
ครับ
แล้วฮะ
เวลาคุยกัน
แปลก
ไม่อันนี้คือกล้องคุยกันนะเราไม่ได้คุยกัน
เอาเหรอ
จานนี้เรียกมาห่อนะคะมาห่อทานแล้วชื่นใจค่ะ
แต่ปกติแล้วมาห่อเขาใช้สับปะรดแต่ที่นี่ใช้เป็นส้มแทนนะครับ
อ๋อมันใช้ผลไม้ลงตัวได้สองอย่างค่ะลูกเราอยู่เชียงใหม่เรามีส้มส้มอร่อย
อย่าเถียงผู้ใหญ่อย่าเถียงผู้ใหญ่
ส้มมันลำก็เลย
ส้มลำเราก็ใช้ส้มเนาะเจ้า
เนาะ
นี่คุณบอย
ก็ใจส้มเนาะ
ภิษณุเป็นคนเชียงใหม่นะเจ้า
เจ้า
แม่เขารู้จักผมนะจ๊ะ
รู้เขาตั้งแต่เขา
เข้ามานี่บอกตุ้ย
เริ่มเข้าวงการนะเจ้า
ติดตามมาตลอดเลย
เอ้านี่คนเอ้าแม่
เดี๋ยวขออะไรนะ
เข้ามาแม่บอกตุ้ย
คะนี่คนในวงการเหรอคะ
ฮะยังไงนะ
เดินเข้ามาแม่ใช่แม่บอกตุ้ย
ตุ้ย AF
AF ติดตามตลอดเลย
ใช่บ่ใช่ไม่ได้บอกตุ้ย รู้เขาชื่อบอยอยู่ค่ะเจ้า
แม่ แม่ บอกเป็นไรหรอกเพราะทุกคนก็คิดว่านี่คือตุ้ย
ตุ้ยก็แหมคนหนึ่งเหรอ
แหมคนหนึ่งแม่
แหมคนหนึ่งเนาะเจ้าแม่เป็นคนอีสานนะคะแต่งงานกับสามีมาอยู่เชียงใหม่เอ้ยไม่ใช่อยู่กรุงเทพแล้วก็ค่อยย้ายมาอยู่เชียงใหม่ค่ะ
แล้วที่ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมาอยู่ตรงนี้
อ๋อเรามีน้ำตกนะคะเรามีห้วยอะค่ะเราอยู่ใกล้น้ำค่ะสามีเป็นนักเขียนแดนรู้จักไหมชื่อคุณรงวงสวัสดิ์ซี่โครงหมูอบกะหล่ำปลีกับหลนแหนมค่ะเราได้มิชลินไกด์4
มันมีน้ำนะแม่เนาะ
ปีนะคะโล่ของเรานะคะ
โอ้โห
ภาพประกอบอันนี้คือ cookbook ที่แม่เขียนถึงอาหารที่ทำทานกันในครอบครัวเรา
แม่เขียนหนังสือเหรอครับ
พอคุณรงเสียก็มีบกให้เขียนถึงอาหารที่เราทำทานกันในครอบครัวเนี่ยนะคะครอบครัวคุณรงวงสวรรค์แม่ก็เลยเสิร์ฟอาหารตามในนี้อะค่ะอันนี้คือม้าห่อค่ะเหมือนไหม
เหมือน
อืมเหมือนเด้
เลย
ค่ะ
เลย
อมรินทร์เขาพิมพ์ให้ค่ะก็พิมพ์ขายแหละลูกแต่ขายหมดแล้วนะ
แล้วก็อะไรแม่ไอ้แตงโมเนี่ยเหรอ
หน้าปลาแห้งแตงโมนะคะเราจะเสิร์ฟ
อันนี้ก็ได้มิชลินเหรอครับไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเราได้สองเมนูค่ะบอย
เป็น
เมนูนี้ค่ะหลนแหนมค่ะหลนแหนมกับซี่โครงหมูอบกะหล่ำปลีค่ะ
หลนแหนม อ๋อแล้วแม่ก็ทำทุกเมนูในนี้ใช่ไหมครับ
นะคะ เกือบทุกเมนูแล้วค่ะ
ทุกเมนูในนี้คือแม่ทำพี่บอย
ฮะ
แม่ทำ
แม่ทำมาแล้วทำให้ครอบครัวทานมาตลอด
แล้วก็เขาก็เล ยเอาไอ้เมนูทั้งหมดเนี้ย
มาเขียนหนังสือ
ขอให้มาเขียนหนังสือหลังจากที่แฟนคุณแม่
คุณรงเสียไปแล้วค่ะค่ะคุณรงวงสวรรค์เสียไปแล้ว
คุณลงเสียไป
เราจะได้ชิมกันนะครับ
นี่ครับ
โลปี25เขาก็ให้มาแล้วค่ะ
นี่นะฮะ 4 ปีซ้อนนะครับอันนี้40 กว่าปีซ้อน
ถ้าทานไม่อิ่มเนี่ย
ปลาทอด
เติมได้
เติมได้นี่ไม่ได้เติมได้เฉพาะข้าวนะครับ
เติมอาหารได้
จริงเหรอฮะ
เติมกับข้าวได
เฮ้ยถามจริง
จ้ริงๆค่ะนอกจากอาหารนอกเมนูที่ลูกสั่งอย่างอันนี้เติมไม่ได้นะคะ
อันนี้เป็นซุปซี่โครงหมูอบกะหล่ำปีที่ได้มิชลินนะครับอันนี้เป็นแกงส้มใช้เปลือกแตงโมทำโคตรดี นี่ขนาดไม่กินแตงโมนะแต่รสชาติไม่ออกนะอาหารอร่อยนะครับเป็นอาหารภาคกลางผมก็ชอบไปสิ่งที่มิชลินเขาได้แหละซี่โครงหมูผัด กะหล่ำปลีแล้วก็หลนแหนมจริงๆแล้วแกงส้มแตงโมก็ดีเขาใช้เปลือกแตงโมทำอร่อยฮะแต่ก็เข้ามายากนิดนึงนะผมว่ามันถนนไม่ค่อยดีอะไรอะถ้ารถเล็กๆมาก็ไม่อยากแนะนำอยากให้มารถใหญ่นิดนึง อร่อยครับ โอ้ยมีวินด้วยฮะตรงนี้โอ้โห <laughs> ไม่เป็นไรครับเดินเนี่ย มีของขายใดๆจอดรถแล้วก็เดินขึ้นมาอีกประมาณ300 เมตร Go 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 มามีไปรถมอไซค์แล้ว มามีไปมอไซค์แล้วเราเดินขึ้นอยู่เลย
Yes, Mama.
Mama's driving.
ใช่ เพื่อจะมายอดดอยม่อนแจ่มคอฟฟี่
ดูนี่
วิลสัน
วิวเฉย
สวยไหมมามีว้าว
A lot of people coming, so I'm blocking the seat.
ว้าวสตรอเบอรี่ที่นี่อร่อย1,080นะ
My favorite.
Yeah, tasty.
They taste like Swedish strawberries.
Really? But they're bigger, right?
They're around this size.
But here's tiny size.
But they have big ones also.
<laughs> อันนี้เป็นกีฬาอะไร
Come, Freya.
<laughs>
Move, move a bit.
โอ้โห คือกิจกรรมที่เขาเล่นกันอย่างนี้นะฮะ เขาจะลงมาทางนี้ ฮัลโหล
ลองใส่ได้นะเจ้า
Because she's got so skinny feet, they will not stay on her feet.
ขายดีไหมจ๊ะ
ขายดีอยู่ค่ะช่วงหยุดยาวนี้ขายได้อยู่
<laughs> ขายได้อยู่
ค่ะ วันหน้าแวะมาอีกนะคะ
ครับ ขายดีไหมจ๊ะ
ขายดีจ้าถ่ายรูปได้ไหม
ได้ได้จ้า โอ้ยขอบคุณครับ <laughs> จบแล้วฮะทริปไปม่อนแจ่มกลับเข้าสู่นิมมานเหมิน1ชั่วโมงครับสำหรับวันนี้และพรุ่งนี้เช้าจะเป็นงานแต่งงานไต้ฝุ่นเป็นงานเช้านะฮะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ เพื่อนเจ้าบ่าวนะฮะแต่งตัวเกินเจ้าบ่าวมากเลยนะฮะหล่อเกินเจ้าบ่าวมาก <laughs> เรียกกูว่าท่าน <laughs> ปั้นพาแม่มาด้วยเหรอ คุณยายเหรอ อันนี้อยู่หน้าขันหมากปะเนี่ย
หมอตำแย
หมอตำแยเหรอชุดจากอะไรครับเนี่ยร้านอะไรครับ
สกุลจันทร์ค่ะ
สกุลจันทร์เชียงใหม่นะเจ้า สกุลจันทร์
สกุลจันทร์ครับ
นี่เป็นบรรยากาศฮะงาน outdoor ริมแม่น้ำนะฮะไปดูบรรยากาศดีกว่าตรงนู้น นี่ backdrop สวยงามมากเหมือนในนิยาย เจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังถ่ายรูปนะฮะตอนนี้ ฮัลโหล สไตล์ล้านนานะครับ นี่คือ backdrop ด้านหลังนะฮะทำให้ดูแบบความเป็นแบบวินเทจล้านนานิดนึงนะฮะสวยงามมากเป็นยังไงบ้างฮะรู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นมากใช่ไหมฮะมาได้รับเลยกะ
รับได้สัก
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
แล้วทำไมเจ้าสาวไปทำอะไรเจ้าบ่าวดูดีแดงเลยอะ
เขาไม่ยอมรอให้หลัง
พร้อมนะ
พร้อมแล้ว
นี่
ขอบคุณไอ้มากๆเนอะ
ยินดีครับสวยหล่อมากวันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะฮะสเตื้อสเตื้อ
เตือนเนาะ
อันนี้เป็นพิธีกรร่วมนะฮะ น้ำเสียงแบบดีมากเลย และที่สำคัญเป็นคนแม่ฮ่องสอด
เจ้าเป็นคนบ้านเดียวกัน
งงมากเลยคนแม่ฮ่องสอนนี่มัน
งาม เป็นคนงามคนหน้าตาดี
มันมีน้อย <laughs> เป็นไทยใหญ่ก่อน
บัดถึงกับไทยใหญ่ แต่ว่าเป็นคนเมืองที่อยู่ในแม่ฮ่องสอนเจ้า
เป็นคน <laughs> อยู่แม่เสลียงเจ๊ก่อน
อยู่แม่สะเรียงค่ะอยู่ใกล้ๆกันอำเภอใกล้เคียง
โอ้โหดูสิ เจอคนแม่ฮ่องสอนนะมาเป็นพิธีกรคู่เนี่ยนะ
ค่ะ
เสียงนุ่มมาก
หลักฐานมันชัดเจนมากค่ะว่าคนแม่ฮ่องสอนค่อนไปทางหน้าตาดีพี่บอยค่ะ
ใช่ฮะหายากด้วย แล
Rare item
<laughs> แลจะหายาก <laughs> ตื่นเต้นนะไม่มางานเช้าดีที่มีกิฟช่วยงานเช้า
ค่ะวันนี้ยังไงบ้างคะพี่บอย
มันเป็นพิธีการแบบขนบประเพณีแบบล้านนาเนาะมีบงมีแบบสินสอดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีเขาผมตายแน่เลย
แต่จริงๆพี่บอยเก่ง
เดี๋ยวงานเลี้ยงก็ต้องอยู่ด้วย <laughs> ช่วยกันไป แบบเช้ามากเลยงานเช้า
ตื่นแล้วนะคะ
ยังไม่ตื่น
มาฮะ มาที่ประตูแรกกันนะฮะ
ห้องกอไก่ถึงฮอนกฮูก
ห้องกอไก่ถึงฮอนกฮูกแอบยากเหมือนกันนะ
งั้นพี่บอยช่วยท่องนะคะตัวอักษรฝรั่งเศสเลยค่ะโชว์เหนือไปเลยค่ะพี่บอย
มองบัวอะไรล่ะมาที่ประตู2ดีกว่านะฮะด่าน2ครับ
ใช่ พร้อมแล้ว
ไป
ปึ๊บ
1 2 11 12ครับผม แข็งแรงมากแข็งแรงมาก
อยากรู้จักอยากรู้จักมอบไมค์ให้เลย
คืออะไรอยากรู้จัก
รุ่นพี่เดินมาบอกว่า
อยาก
อยากรู้จักเราก็ต้องแนะนำตัวเป็นการเต้นลีลาศและเป็นภาษาเมืองเลย
อยากรู้จัก แนะนำ อุ้ย
3 2 1ไป
ขออนุญาตแนะนำตัวครับ ขออนุญาตแนะนำตัวครับ ผมชื่อนายกันดองครับ นามสกุลมันยาดอน ชื่อเล่น ไต้ทุน
อยากรู้จักเจ้าสาวด้วย
อะไรนะ
จำได้ไหม
โอ้ จำได้ของเจ้าสาวนี่จำได้
จำได้ของเจ้าสาวนี่จำได้เพราะว่าสุดยอดมาก
ขออนุญาตแนะนำตัวเจ้า ข้าเจ้า นางสาวจุฑาทิพย์นามสกุลพุทธหมอจบจากโรงเรียนวิไลนาฏศิลป์เชียงใหม่เจ้า โอ้
ค่ะ
แขกทุกคนได้ยินห้ามใช้ไมค์
ห้ามใช้ไม้ด้วยเอาให้ดังไปจนถึงข่วงประตูท่าแพค่ะ
น้องเนว น้องเนว ให้คุณมาหาแล้วเนอะ ไอจะบอกว่า ไอฮักน้องนิวขนาดเนอะ ไอฮักตัวที่สุดในโลกเลยเนอะ
อ่านกับเจ้ายาย อ่าน ประคองมือข้างซ้ายค่ะ และสวมที่นิ้วนางข้างซ้ายนะคะ
ฝุ่นเอ้ยเก็บ moment ไว้เยอะ
วันนี้เป็นวันของเรานะคะเจ้าสาว
ๆครับหลังจากนี้ได้ไหว้เขาแล้ว
วันนี้วันเดียวนะวันอื่นเป็นของเจ้าสาวหมด
ครับ
ค่ะอยากจะได้ moment นี้ค่ะขอจุ๊บเหม่งหน่อยได้ไหมคะ
โอ้
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เพราะรักของฉันคงอยู่เสมอ อยู่เพื่อเธอและ เป็น ของเธอ กลิ่นหอมของความรักฉันจะติดตาม พบเธอ กลิ่น ดอกไม้ลันทมจะหอมรื่นรมเคยชื่นเคยชมโดนดล ให้ชื่นใจ
แม่ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่มาเป็นเกียรติให้กับงานไต้ฝุ่นในวันนี้ ทุกน้ำใจทุกไมตรีที่ทุกคนมอบให้กับไต้ฝุ่นแม่ซาบซึ้งใจมากค่ะ มันเป็นการแสดงออกของความในความคิดของแม่นะคะ เป็นสิ่งที่ลูกแม่เป็นคนดีเป็นคนมี น้ำใจ แล้วสิ่งที่ตอบแทนมา มันคือสิ่งที่เราเห็นกันเนี่ยลูกมันประทับใจมากเลยกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ
รู้คร่าวๆแล้วแหละว่ารู้จักกันมา12ปี
ครับ
ครั้งแรกนี่ที่ไหนนะ
ถ้าเจอกันตอนที่ม.3 ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่แต่ถ้าเจอแล้วรู้จักกันจริงๆอ่ะที่มสวเป็นดาวเดือนด้วยกัน
อ๋อ เป็นดาวเดือนเลยเหรอเป็นปีเดียวกัน
เป็นดาวเดือนของเอก
ของเอกนั้นดูชอบผู้ชายคนนี้ไหม เป็นเพื่อนกันมาก่อน
เพื่อนกันก่อน
ก็คือเป็นเพื่อนที่แบบว่าสนิทคนหนึ่งที่แบบว่าคุยได้ทุกเรื่องเลย
เริ่มจากเป็นเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิท
เป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อฮะ
เฮ้ย
ต้องถามก่อนว่าใครจีบใครก่อน
ผมเป็นคนจีบก่อนแล้วมันมี story มากคือวันนั้นเป็นวันโลกแตกวันปี 2012 อ่ะวันที่ 20 เดือน 12 2012 อ่ะ 2012 2012 แล้วคือก่อนนั้นอ่ะเขาก็แอบชอบเขาอยู่แล้ว
จำได้แม่น ค่ะ
รู้ไหมนิวรู้ไหมว่าเขาว่าไต้ฝุ่นเขาชอบเราอยู่
หนูรู้สึกว่าเขาอะเหมือนแกล้งเพราะเขาชอบแกล้งหนูตลอด
อ่า
จนวันนั้นเราก็ความรักมันแบบมันล้นอ่ะแล้วถ้าเกิดแบบถ้าโลกมันแตกจริงๆอ่ะครับผมไม่มี
เราจะคงไม่ได้มีโอกาสได้บอกความในใจอย่างเงี้ยเหรอ
โอกาสได้บอก แล้วผมก็เลย
ไอเราก็เชื่อโลกแตกซะด้วย
ใช่ ก็ผมก็เลยเดินไปบอกเขาว่าถ้า วันพรุ่งนี้โลกมันจะแตกจริงๆอ่ะฉันขอบอกอะไรเธออย่างหนึ่งได้ไหม ที่ฉันชอบเธอนะ แล้วเสร็จแล้วผมก็เดินเข้าห้องน้ำไปเลย
อ้าว เอาแล้วไม่รอฟังอะไรนิวเขาพูดด้วยเหรอเขาพูดว่าอะไรตกลง
เธอพูดอะไรนะ
หันมาทางนี้ปุ๊บ
มันก็ยิ่งทำให้หนูคิดว่านางยิ่งแกล้ง
อ๋อ มันบวกกับโลกแตกด้วยใช่ไหม
ใช่
ไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้จะไปอินกับโลกแตกแล้วมาบอกความรักเรา
keyword ไม่น่าเชื่อถือ
มันมีก้ำกึ่งมากคือถ้าเราบอกความในใจไปเราจะเสียเพื่อนสนิทเราไปเลยคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับแต่ผมก็คิดไปคิดมาแล้วว่าผมพร้อมที่จะเสียเพื่อนสนิทคนนี้ไปแล้วผมอยากจะเป็นคนรักของเขา
โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะก่อนที่จะเข้าใจว่าเขาไม่ได้แกล้งละตอนนั้นรู้สึกยังไง
รู้สึกว่ายากมันสนิทกันมากอะไรเงี้ยค่ะก็อ่ะลองคบลองคุยกันเนาะแต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะแบบยาวไกลแต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยทุกวันอะไรเงี้ย
แต่งงานไปด้วยมีอะไรประทับใจซึ่งกันและกันบ้าง
สิ่งแรกเลยที่ผมประทับใจคือเขาเป็นคนใจเย็นมากบางทีเรามีอารมณ์ที่มันฉุนเฉียวหรือแปรปรวนบางทีเขาจะเป็นคนที่คอยคามผมดาวตลอดเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือผมชอบความที่เขารักครอบครัวเขาผมยังจำได้อยู่เลยว่าวันที่ผมประทับใจเขาคือเหมือนพูดกันเล่นๆนะว่าเอ้ยวันนี้มีเวลาว่างจะพายายไปเที่ยวไหนดีอะไรเงี้ยมันเป็นคำพูดเหมือนที่จะไม่ได้ดูมีอะไรแต่เรารู้สึกว่าเขารักครอบครัวมากและการที่จะพาคุณยายไปเที่ยวในที่ต่างๆมันก็ต้องใช้การดูแลที่ค่อนข้างมากนึกออกใช่ไหมครับก็แสดงว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจแบบอบอ้อมอารีมากแล้วก็รักครอบครัวมากเนี่ยผมเลยประทับใจแล้วผมก็รักครอบครัวเขามากเพราะว่าครอบครัวเขาคือ positive มากต้อนรับผมมากเลย
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะเขาก็เป็นคนที่เขาก็รักครอบครัวแล้วก็เขาก็จริงจังจริงใจเนาะแล้วก็ในทุกๆอย่างเขาก็จริงใจอะค่ะคือเขารักทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในทุก part ของชีวิตไม่ว่าจะความรักหน้าที่การงานหรืออะไรเงี้ยเขาตั้งใจมากๆเขาก็เสมอต้นเสมอปลาย ทำได้อย่างที่เขาเคยพูดเคยสัญญาไว้
ถ้าพรุ่งนี้โลกแตกแล้ว อยากจะบอกอะไรไต้ฝุ่นและนิว
ขอบคุณมากที่แบบว่าเดินทางกันมาถึงขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ไม่คิดไม่หวังเหมือนกันว่าจะมีไทม์ในวันนี้ขอบคุณที่แบบดูแลตลอดถึงแม้ว่าแบบมันจะมีเรื่องราวที่แบบเราต้องฝ่าฟันหน่อยแต่ว่าก็ช่วยกันเนาะผ่า
ใช่
ฟันไปได้ขอบคุณมากค่ะ
อยากจะขอบคุณเหมือนกันครับอยากจะขอบคุณว่าที่เขาคอยอยู่เคียงข้างผมตลอดมาคือถ้าใครที่ได้ดูผมในรายการหรืออะไรบ้างเนี่ยคือผมก็ผ่านชีวิตมาในหลายช่วงเนาะมีทั้งขึ้นสูงมีทั้งต่ำลงมาบางทีผมอาจจะรับได้ไม่ทันแต่มีเขาเนี่ยที่คอยอยู่เคียงข้างผมเสมอทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตเรามันยังมีคุณค่าด้านอื่นอีกเยอะมากความสุขเรามีอีกเยอะมากเลยแล้วก็ จะบอกว่าถ้าเราจะแตกพรุ่งนี้จริงๆอ่ะ ผมไม่เสียดายชีวิตหรอกผม complete แล้ว
ไต้ฝุ่นและนิวครับขอเสียงตบมือด้วยครับ
เชิญเลยนะคะ โสดโสดอยู่
โสดแล้วก็เราก็มายืนถือไว้แล้วก็เรียงๆกันอยู่นะฮะ
อย่าเพิ่งดึงนะอย่าเพิ่งดึงนะรอก่อนอ่ะเลือกก่อนเลือกก่อน
เชิญเลยพิกเลตมา
เลือกก่อน
โสดเหรอโสดเหรอทำไม
เชิญเลยค่ะ ใครที่ได้นะคะริบบิ้นแล้วเนี่ยนะคะจังหวะดึงก็คือดึงให้สุดเลยนะให้ยาวที่สุดเท่าที่จะสุดได้
พร้อมไหม หนึ่งคนนะเอายาวสุดนะจ๊ะสั้นไม่เอานะจ๊ะ
ไป เร็ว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 และเส้นที่ยาวที่สุดได้แก่
ไปอยู่นี่ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับสาวโสดด้วยค่ะ
อ๋อ
เรียนเชิญค่ะ
อันนี้ก็เชื่อเรื่องดวงจริงๆ ไม่ต้องพูด
โอ้ยวันนี้เหนื่อยมากเลยครับงานแต่งแต่ก็สนุกดีฮะเป็นงานแต่งงานที่แบบว่าอบอุ่นเนาะแขกก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่100 กว่าคนแต่ทุกคนแบบไปเพราะว่ารักไต้ฝุ่นกับน้องนิวมากๆเลยนะครับที่มาร่วมงานอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเขาจะมีงานปาร์ตี้แต่ขออนุญาตคิดดูก่อนว่าจะไปดีไหมเพราะว่าโอ้โหเมื่อเช้าตื่นเช้ามากแล้วก็แอบเหนื่อยเหมือนกันก็เลยเดี๋ยวจะสั่งข้าวมากินที่ห้องกับอแมนด้ากับเฟยาเขาก่อนครับแต่ดูอาการก่อนว่าไหวไหมแต่ถ้าเหนื่อยมากก็อาจจะหลับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยว่าจะไปสวนดอกไม้กันครับเดี๋ยวมาดูอาหารที่สั่งมากินที่ห้องนะน่ากินมากมาแล้วครับ room service ครับมาแล้วครับผมใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้เป็น cheese board นะครับ
Cheese board
ครับมาสั่งคู่กับ House Wine ของเรา
โอเคครับ เยอะอยู่นะเนี่ย กะเพราไก่คุณอแมนด้านะครับแล้วก็ออมเล็ตคุณเฟยาเฟยา time to dinner กินข้าวเย็นค่ะ Cheese board อร่อยเลยครับ They call cheese board
Cheese board? Mixed cold cuts.
Mix cold cut ชีสดีแล้วก็มี side dish ให้เยอะแครกเกอร์ผลไม้อะไรเงี้ยครับ ผมชอบ blue cheese คนแก่ชอบกิน blue cheese ครับ bye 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 เชียงใหม่ก่อน Hello เชียงใหม่ก่อน Hello สนุกไหม สนุกนะครับ สวัสดีครับ อากาศดีครับผม 4 คืนครับผมมานอนที่ Chino at Nimman เป็น Luxury Hotel นะครับ เป็น Small Luxury Hotel ใครสนใจมาพักได้ฮะอยู่นิมมานซอย 6 นะครับทริปนี้ขอบคุณด้วยฮะ นอนหลับสบายอาหารอร่อย เจอกันใหม่ฮะ คลิปหน้า บ๊ายบาย
โลกมันหมุนด้วยยิ้มเธอ ภาพที่มันเบลอก็ชัดขึ้นมาราวกับเวทมนต์แค่ยิ้มเยอะๆก็พอเท่านี้นี่คือคำขอของหัวใจ